Qinrunze Environmental Protection มีมากกว่า หกร้อย ความสำเร็จในโลก ครอบคลุมน้ำชะขยะฝังกลบ น้ำเสียอุตสาหกรรมน้ำเสีย น้ำบริสุทธิ์ และสาขาอื่น ๆ ในประเทศจีน เราได้เข้าร่วมในโครงการน้ำชะขยะหลายโครงการของหลุมฝังกลบขยะมูลฝอย และเตาเผาขยะมูลฝอย ในเขตเทศบาลและหลายโครงการ ได้บรรลุเป้าหมายการปล่อยเต็มรูปแบบ ผ่านเทคโนโลยีการบำบัดขั้นสูงของเรา ในมุมมองของเทคโนโลยีชั้นสูงที่ได้รับการจดสิทธิบัตรจำนวนมากของเรา รัฐบาลจึงได้รับรางวัลคุณสมบัติขององค์กรไฮเทคแห่งชาติในประเทศจีน เรายังประสบความสำเร็จในการดำเนินโครงการน้ำเสียจำนวนมากในสาขาเภสัชกรรมเกลือสูงและถ่านโค้กซึ่งได้รับการยืนยันจากเจ้าของ ในต่างประเทศ อุปกรณ์และบริการของเราจะจำหน่ายในหลายสิบประเทศในยุโรป เอเชีย อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และแอฟริกา ไม่เพียงแต่แก้ปัญหามลพิษร้ายแรง แต่ยังให้บริการลูกค้าด้วยโซลูชันที่ปรับแต่งได้ พร้อมความสามารถในการแข่งขันในตลาด ได้รับการยกย่องและความไว้วางใจจากลูกค้าต่างประเทศ ในอนาคตเราจะใช้ข้อมูลขนาดใหญ่และอุปกรณ์ เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นกับคุณ มีส่วนร่วมในดาวเคราะห์สีฟ้า